ใน1ปีเงินเข้าถึง10เดือนทุกอย่างดีหมดเลยเขาบอกเงินเข้าดีทุกอย่างดีแต่เก็บไม่อยู่ สวัสดีครับก็จะเป็นอีกหนึ่งหลังนะครับก็ลักษณะบ้านเนี่ยถูกยังไม่เต็มร้อยนะครับถามว่าทำไมถึงถูกไม่เต็มร้อยคือในการปรับเปลี่ยนฮวงจุ้ยของอาจารย์เนี่ยอาจารย์บอกคุณหมดอยู่ที่คุณทำหรือไม่ทำนะครับจุดแรกนะอาจารย์จะบอกนะครับคือเรามาสังเกตหิ้งพระนะครับการทำธุรกิจเนี่ย ถือว่าถูกต้องแล้วก็ดีนี่คือการตั้งพระนี้ถือว่าใช้ได้เลยอาจารย์ให้เต็มร้อยเลยแต่เนื่องจากแก้วน้ำเนี่ยเห็นไหมอาจารย์บอกว่าต้องสูงอย่างน้อยประมาณ5นิ้ว6นิ้ว7นิ้วแล้วแต่เราแต่เขาอยู่ที่ใช้อยู่ที่ประมาณนะ2นิ้วไม่เกิน3นิ้วนี่คือความผิดละข้อแรกนะข้างล่างนะก็ถือว่าพระพิฆเนศหันออกหน้าบ้านนี้ถือว่าถูกต้องแต่ไปติดตรงที่ว่าแก้วน้ำจริงๆแล้วในการตั้งเนี่ยถือว่าเป็นส่วนหนึ่งเนี่ยเราตั้งน้ำแค่3แก้วแต่เนื่องจากการตั้งน้ำเนี่ย ตั้งจริง3แก้วแต่ไปผิดนะผิดตรงที่ว่าความสูงขนาดของปริมาณน้ำคือไม่ได้ทรัพย์ที่ได้คือได้แต่ไม่เต็มร้อยนะครับบ้านนี้นะครับอยู่หันไปทางทิศใต้แต่ว่าดีไหมในทิศใต้ทั้งหมด8ทิศนะครับอยู่อันดับที่3มีทรัพย์เข้าอยู่แบบสบายๆเลยไม่ต้องเหนื่อยมาก10เดือนนะครับใน1ปีเงินเข้าถึง10เดือนแต่เก็บอยู่ไม่อยู่นั่นคือเรื่องหนึ่งนะครับจุดที่เสียจุดที่2ก็คือจุดนี้นะครับใน บ้านนี้มีความกว้างแต่จริงๆอาจารย์จะบอกนะครับว่าความกว้างตรงนี้เนี่ยอาจารย์จะต้องให้มีช่องทางเดินตรงนี้นิดเดียวเท่านั้นเองขนาดอยู่ที่ประมาณ89นะครับตรงนี้เราจะใช้วัสดุอุปกรณ์อะไรคือได้หมดเลยแต่เนื่องจากที่นี่ปล่อยโล่งปัญหานะครับเพิ่งเกิดนะครับอยู่มาประมาณ1ปีเท่านั้นเองทุกอย่างดีหมดเลยเขาบอกเงินเข้าดีทุกอย่างดีแต่ เก็บไม่อยู่นั่นเองนะครับเก็บไม่อยู่เนื่องจากไม่มีตัวกักทรัพย์นะครับนี่เขาเรียกตัวกักทรัพย์นะครับส่วนข้อดีนะครับตรงนี้ข้อเสียแล้วจะมาดูข้อดีอีก2จุดนะครับจุดแรกก็คือการเลี้ยงปลานะครับการเลี้ยงปลาก็คืออยู่ด้านซ้ายมือนะครับหันออกหน้าบ้านนี้จะอยู่ซ้ายมือนี้ถือว่าดีน้ำมีการเคลื่อนไหวคนก็สงสัยว่าเอออาจารย์เห็นอาจารย์บอกน้ำต้องอยู่นอกบ้าน น้ำอยู่นอกบ้านกับในบ้านก็ต่างกันนะครับน้ำอยู่ในบ้านนี่คือทุกจุดนี้คือได้หมดเลยนี่คือได้แค่ความสวยงามแต่ตำแหน่งด้านซ้ายมือคือถือว่าเป็นตำแหน่งของมังกรให้มีการเคลื่อนไหวนะครับถัดจากนี้คือนาฬิกาอันนี้ก็คือเป็นข้อดีนะเป็นข้อดีซึ่งเนี่ยนาฬิกาเนี่ยดูสังเกตจากด้านซ้ายมือนาฬิกาจะเป็นอะไรก็ได้คือได้หมดเลยแต่อยู่ทางด้านซ้ายมือนี่เป็นสิ่งที่ถูกหลักถูกต้องนะครับอีกจุดหนึ่งจะไม่พูดไม่ได้เลยคือประตูบ้าน ก็อีกหนึ่งจุดนะครับก็คืออยู่ที่ประตูหลายๆท่านนึกไม่ออกนะครับว่าประตูเปิดเข้าเปิดออกหรือสไลด์เป็นแบบไหนนะครับ หลังเนี้ยลักษณะประตูนี้เปิดเข้าขนาดของประตูนี่ก็ที่อาจารย์บอกแล้วนะครับว่าความกว้างอยู่ที่89เซนสูงอยู่ที่2เมตร 10นี่คือประตูเปิดเข้านะครับในหลักธรรมชาติเนี่ยเวลาเราเปิดเข้ามันจะมีลมมา1ตัวลมตัวนี้เนี่ยเขาเรียกว่าตัวซับเลยนะครับเนี่ยสังเกตนะครับเนี่ยประตูเปิดเข้าเลยนะแต่ถ้าประตูเปิดออกเขาเรียกว่าย้อนซับแต่ถ้าเป็นประตูสไลด์ก็คือเรียกว่าได้แค่50 50ไม่ถูกแล้วก็ไม่ผิดไม่ได้ก็ไม่เสียนะครับลองสังเกตดูประตูนะครับขนาดของประตูได้ละวัสดุในการใช้จะเป็นไม้ครึ่งหนึ่งกระจกครึ่งหนึ่งหรือเป็นกระจกหมดหรือเป็นไม้หมดจะมีลวดลายยังไงอาจจะไม่ได้สนใจสำคัญที่สุดนะครับฟังนะครับสำคัญที่สุดคือประตูเปิดเข้านั่นเองนะครับลองไปปรับเปลี่ยนแก้ไขที่บ้านดูนะครับ มาดูอีกหนึ่งตำแหน่งนะครับก็คือประตูหลังนั่นเองในหลักฮวงจุ้ยถือว่าประตูหน้าเปิดเข้าประตูหลังต้องเปิดออกนะครับก็มีขนาดความกว้างที่อาจารย์บอกก็คือ69ได้นะครับแล้วก็ความสูงแค่2เมตรเท่านั้นเองแต่ประตูหน้าสูงกว่ากัน10เซนนี่นะครับขนาดของประตู นะก็เปิดซ้ายก็ได้เปิดขวาได้ไหมก็ไม่ผิดเช่นกันอยู่ที่เราสะดวกนะครับเปิดซ้ายก็ได้เปิดขวาก็ได้ไม่เป็นไรหลักสำคัญคือประตูหลังต้องเปิดออกนะครับประตูหน้าเขาเรียกว่าประตูกินนะครับกินนะทรัพย์สินอะไรทุกอย่างที่ดีๆก็เข้ามาตัวบ้านก็คือประตูหลังคือมีกินก็ต้องมีออกแต่ออกน้อยมากนะครับนี่คือเป็นหลักธรรมชาติเลย ก็มาดูนะครับบ้านหลังนี้เน้นเรื่องทรัพย์กินนะครับลองมาสังเกตดูของกินเยอะไหมครับ นะอาจจะดูไม่สวยงามนะอาจารย์บอกนิดนึงนะครับว่าในการสร้างที่ถูกหลักฮวงจุ้ยเนี่ยบางอย่างเนี่ยถูกต้องบางอย่างจะไม่ถูกใจบางอย่างถูกใจก็อาจจะไม่ถูกต้องก็ลักษณะเช่นนี้ดูแล้วมันแปลกๆเนาะแต่ว่ามีเหตุเขาเรียกว่ามีกินนะครับมีทรัพย์กินเนี่ยลักษณะนี้เห็นไหมของเต็มเลยอันนี้เขาเรียกว่าทรัพย์กินอากาศคือถ่ายเทดีนะครับหนูแมลงสาบอะไรคือไม่มีเลยอันนี้คือเป็นหลักที่ถูกหลักแล้วก็ถูกต้องอาจจะไม่สวยงามเท่านั้นเองนะครับ ตั้งแต่มาอยู่ที่นี่1 ปีมีอะไรเกิดขึ้นบ้างครับ
ค่ะหลายเรื่องเลยค่ะตั้งแต่เข้ามาอยู่บ้านหลังนี้ได้จัดฮวงจุ้ยใหม่เนี่ย
ครับ
ตัวการงานการเงินทุกอย่างความรักมันจะลื่นไปหมดทุกอย่างเลยจากที่ก่อนหน้านี้ทำงานมันติดติดขัดขัดๆมี
อ๋อ
อุปสรรคมาเยอะแยะมากมายแต่ตอนเนี้ยมันไหลไปโดย แปลกใจเหมือนกันว่ามันไหลไปได้ยังไงแต่มันไหลไปเรื่อยๆ
เป็นเพราะอะไร แต่ถ้าถามอาจารย์บ้านนี้ก็ยังไม่ได้ถูกใจอย่างที่อาจารย์บอกนะในสังเกตนะอันดับแรกคือน้ำนะครับก็ยังผิดอยู่นี่ขนาดยังผิดนะอันที่สองก็ยังไม่มีตัวกักทรัพย์ก็ยังผิดอยู่นะแต่ happy มากนะครับก็ยังมีปลายังมีนาฬิกาที่ช่วยอยู่เพราะว่าในตัวบ้านเนี่ยสมมุติว่าเราผิดจุดนี้เนี่ยก็ยังมีตัวเสริมเข้ามานะครับอย่างเช่นประตูเนี่ยเปิดออกนะครับเราก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาคือทุกอย่างเนี่ยมันมีบวกลบบวกลบกันโดยอัตโนมัติเลยเพราะฉะนั้นอย่าไปตกใจนะครับที่ผ่านมาอยู่มาแล้ว1 ปี
1 ปีค่ะ
คิดว่าพอใจหรือยัง
พอใจ
พอใจนะ
แต่ถ้าได้เยอะกว่านี้ก็จะดี <laughs> ใช่เพิ่งจะเริ่มต้น
นี่คือแค่เริ่มต้นในหลักของอาจารย์จริงๆแล้วเนี่ยในหลักของอาจารย์เนี่ยต้อง3ปีเต็มร้อย3 ปีเกิดคำว่าเฮงคำว่ารวยบ้านนี้ยังไงไม่พ้นแน่นอนเลยแต่อาจารย์บอกนิดนึงนะครับว่าในการจัดปรับเปลี่ยนฮวงจุ้ยเนี่ยฮวงจุ้ยเขาอย่าบังคับทุกวินาทีเพราะฉะนั้นสบายใจได้นี่แค่1ปียอดถล่มทลายนะครับหลังจากนั้นเข้าปีที่2แล้วก็ปีที่3จะมีสิ่งที่เกิดขึ้นอีกเยอะขออย่างเดียวคือเวลาเท่านั้นเองเวลาตัวนี้จะเป็นตัวบ่งบอกอะไรได้หลายๆอย่างนะครับฝากไว้นิดนึงกับหลายคนที่อาจจะไม่ค่อยเชื่อศาสตร์นี้นะครับเพราะอีกอย่างหนึ่งเราอายุแค่ไม่เท่าไหร่เองแต่เชื่อศาสตร์นี้ได้อย่างไรบางหลายๆท่านเอ๊ะอายุขนาดนี้เอ๊ะเป็นไปได้หรือเปล่าเป็นหน้าม้าหรือเปล่าทำไมถึงมาเชื่ออาจารย์
ค่ะ ค่ะก่อนหน้านี้คือไม่เชื่อเลยไม่เชื่อเลยว่าศาสตร์นี้จะมาช่วยเรื่องการงานการเงินแต่เริ่มปรับมาเรื่อยๆหลังจากที่แม่แนะนำค่ะปรับตรงนั้นนิดตรงนี้หน่อยนะคะ
ยากไหม
ไม่ยากเลยปรับนิดเดียวเองตามที่แม่แนะนำตามที่อาจารย์แนะนำมานะคะแล้วมันไหลลื่นเข้ามาโดยที่แปลกใจเหมือนกันว่ามันเป็นไปได้ยังไงจนความเชื่อมันก็
<laughs> ครับ ไม่น่าจะเป็นไปได้
เลยเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ
อาจารย์เน้นเลยนะครับว่าไม่ให้รื้อไม่ให้ทุบนะครับเชื่อได้นะครับแต่ไม่ให้งมงายวันนี้อาจารย์โชคดีนะครับก็มีโอกาสได้มาจังหวัดตรังนะครับพร้อมทีมงานนะครับแล้วก็คุณนิติพรนะครับก็ขอลาไปก่อนมีโอกาสเดี๋ยวจะไปเยี่ยมหลายๆจังหวัดนะครับสวัสดีครับ